อ่านะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมนะครับขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนนะครับ ตัวสวิตช์กุญแจเปิดเบาะ HONDA Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หัวเถิกนะครับ หรือ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คาร์บูเรเตอร์ตัวแรกนะครับ อ่าถ้าท่านที่ติดตามชมคลิปครูมานะครับคือเจ้าของรถคันนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ยเขามีอาชีพขับรถรับจ้างสาธารณะ นะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมาหลายปีนะครับ ก็อยากจะกลับไปใช้ชีวิตที่ภูมิลำเนาที่บ้านเกิดที่ต่างจังหวัด เขาก็ดูช่อง YouTube ครูนะครับแล้วเขาก็เลยเอารถคันนี้ มาช่วยให้ปรับสภาพให้กลับไปเป็นรถเดิมๆให้มันสมบูรณ์นะครับก่อนจะกลับนำไปใช้ที่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ซึ่งในคลิปแรกที่ครูทำเกี่ยวกับรถคันนี้ครูก็บอกว่ารถของเขาเนี่ย สวิตช์กุญแจเขาก็มีปัญหาก็คือนะอยู่ที่มือพี่ปุ้ยเนี่ยนะครับพี่ปุ้ยเปิดครับเนี่ย ก็คือสวิตช์กุญแจเนี่ยเปิดไป on นะครับแล้วมันดึงตัวลูกออกได้เนี่ยนะฮะ อ่าทีนี้เราก็จะทำของเขาเนี่ยให้ให้มันสมบูรณ์นะฮะซึ่งครูก็แจ้งเขาไปแล้วว่า โอเคเขาก็รับทราบให้เปลี่ยนนะครับ ทีนี้เวลาเปลี่ยนเนี่ยนะครับรถของเขาเนี่ยครูเปลี่ยนสวิตช์กุญแจชุดใหญ่เลยนะครับ คำว่าสวิตช์กุญแจชุดใหญ่ก็คือนะครับมันก็จะมีชุดกุญแจเปิดปิดดับเครื่องแล้วก็ล็อกคอตรงนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็สวิตช์กุญแจที่อยู่ทางด้านท้ายนะที่ใช้เปิดเบาะ ซึ่งของเขาเนี่ยสวิตช์กุญแจเปิดเบาะเนี่ยคือเปิดไม่ได้นะครับมันทำงานไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูที่พี่ปุ้ยใหม่นะครับพี่ปุ้ยจับตัวตัวแม่มันไว้นี่นะ อันนี้คือมันอยู่ตำแหน่ง off นะครับครูบิดไป on นี่นะ on มันดึงออกเห็นไหมครับออกนะ อันนี้กุญแจมีปัญหานะครับแต่มันติดเครื่องดับเครื่องได้นะครับแต่มันไม่ได้สมบูรณ์นะครับอันนี้ก็คือครูก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับอ่าอันนี้ off on เห็นไหมฮะดึงไม่ออกนะครับ off ดึงออกนะครับอ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพี่ปุ้ยโอเคนะทีนี้เดี๋ยวครูล็อกคอนะครับเลี้ยวซ้ายสุด นี่ล็อกคอนะครับอ่าอันนี้คือเปลี่ยนให้แล้วสมบูรณ์ถูกต้องแต่อันนี้เป็นสวิตช์กุญแจของเทียบนะครับไม่ใช่ของแท้นะฮะราคาแค่ไม่กี่บาทเองนะครับ อ่าล็อกคออยู่นะครูเปิดไป off เห็นนะ off นี่ดึงตัวลูกออกได้ on นะดึงออกไม่ได้ชัดเจนนะครับอ่าตรงนี้ครูเปลี่ยนไปละนะครับทีนี้ไปดูทางด้านหลัง เอาลูกกุญแจของเขามาก่อนพี่ปุ้ยนะครับ อ่า ทีนี้ทางด้านหลังเนี่ยนะครับเขาก็แจ้งครูมาตั้งแต่ที่แรกตอนที่เขาเอารถมาว่า รถของเขาเนี่ยมันใช้ลูกกุญแจเนี่ยคือมันเปิดเบาะไม่ได้เนี่ยนะครับเนี่ย นะฮะเปิดไม่ได้ครูก็สันนิษฐานว่าทีแรกนะครับมันน่าจะเกิดจาก ไอตัว กลไกล็อกเบาะล็อกเบาะตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นสนิมติดขัดนะครูสันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นตัวนี้ แต่พอวันนี้พอมาตรวจสอบแล้วคือปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตัวนี้นะครับ ปัญหาก็คือมันอยู่ที่ตัว แม่ตัวเนี้ยแม่ที่ใช้เปิดเบาะตัวเนี้ย มันติดตาย นะครับ มันไม่สามารถขยับเขยื้อนได้นี่นะฮะเปิดไม่ได้ ก็เลยทำการเบิกกุญแจชุดใหญ่เพื่อจะได้เปลี่ยนสวิตช์กุญแจที่ตรงคอนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกุญแจที่จะเปิดเบาะตรงนี้ นะซึ่งตรงเนี้ย พี่ปุ้ยเขาก็เป็นคนรื้อเปลือกรื้อชุดสีนะครับรื้อชุดไฟท้ายออกไปให้ พอรื้อมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บทีนี้จะถอดทำอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยเป็นตากล้องรอสักครู่ อ่าให้พี่ปุ้ยเขายืนให้ธรรมะทแมงก่อน
ครับอาจารย์
เห็นนะ
เห็นอยู่อาจารย์
อ่านะครับ ของมันเนี่ยนะครับในชุดของมันเนี่ยมันจะมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับมันจะมีตัวล็อก มันจะมีตัวล็อกอย่างนี้นะครับ ตัวล็อกแล้วมันจะมีแผ่นเหล็กรองแล้วมันถึงจะเป็นตัวแม่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอาตัวเก่าออกเนี่ยนะครับก็คือเราจะต้อง ถอดตัวล็อกตัวนี้ออกซึ่งเราเอาไขควงเนี่ยลงไปแงะโดยตรงไม่ได้พื้นที่มันแคบไปโทษเอาคีมลงไปจับโดยตรงไม่ได้พื้นที่มันแคบ นั้นครูก็เลยประยุกต์นะครับ นะพี่ปุ้ยเขาก็ไปหาประแจตัว L มาให้แล้วครูก็จับกับคีมล็อกส่วนประแจตัวเนี้ยตัว L ตัวเนี้ยมันพังแล้วนะครับเดี๋ยวคุณจะบอกว่าครูเอาคีมไปจับแล้วเดี๋ยวมันเสียตัวนี้มันเจ๊งไปแล้ว จับลักษณะอย่างนี้นะครับแต่ถ้าคุณไม่มีคือคุณจะงัดยังไงก็ได้นั้นครูไม่ได้ว่าอะไรนะครับอ่าครูจะดึงตัวนี้ขึ้น มันเห็นเหรอพี่ปุ้ย
ไม่เห็นหรอกจริง
อ้าวไม่เห็นพี่ปุ้ยก็จับไว้ตรงนั้นแหละไม่ต้องมาหรอก
จะได้
ไม่ต้องนะครับนะ คุณดูที่กล้องไหมเออ
กลางกลางกล้องอยู่
อ่า เนี่ยนะครูก็จะดึงอย่างนี้นะครับแล้วดึงมันขึ้นมา นี่นะครับนี่ มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะนี่นะฮะครูก็คล้องอย่างนี้แล้วดึงขึ้นมานะครับ อย่างที่ครูบอกถ้าท่านใดไม่สามารถหาประแจมาทำอย่างนี้ได้ท่านจะใช้ไขควงคีมท่านก็ง้างไปไม่ว่าอะไร อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครูก็จะเอาตัวแม่ที่ใช้เปิดเบาะออก อันนี้มันจะเป็นขี้ดินขี้อะไรจะออกยากจะฝืดๆนะครับ
สภาพ
อ้าวดันล่วง อ่าเนี่ยนะครับสภาพของมันนะครับนี่นะฮะก็คือน่าจะติดตายนะครับ ส่วนท่านใดบอกว่าจะเอาไปล้างเบนซินดีเซลเอาสเปรย์กัดสนิมมาฉีดอะไรอันนั้นก็เรื่องของท่านนะครับอ่าเดี๋ยวครูพิสูจน์ให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะบิดแล้วมันไม่ไปเลยนะครับเนี่ยมันติดตาย อ่าชัดเจนนะอ่าทีนี้ดูตัวใหม่นะครับที่เราซื้อมานะครับ เดี๋ยวรอครูสักครู่หนึ่ง อ่านะครับ ของใหม่ที่เราซื้อมานะครับนี่นะครูเสียบตัวลูกเข้าไปนะครับพอเปิดเห็นไหมครับนี่ขานี้มันจะเด้งได้อย่างนี้นะฮะ ชัดเจนนะ ท่านใดมีปัญหาเรื่องเปิดเบาะไม่ได้คิดว่าตัวสวิตช์เปิดเบาะหลังมันติดตายก็ลองถอดมาดูนะครับอ่ะ ครูก็จะทำการประกอบ ทีนี้เวลาประกอบนะครับเราเอาแผ่นเหล็กแผ่นเนี้ยใส่เข้าไปก่อนนะครับแผ่นเหล็ก เอาแผ่นเหล็กใส่ไปในช่องนี้นะครับหลังจากนั้นให้ใส่ตัวแม่ เวลาใส่ตัวแม่เข้าไปจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับแผ่นเหล็กแผ่นเนี้ย มันจะเข้าไปล็อกกับตรงเดือยตรงสลักตัวนี้อย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ล็อกอยู่อย่างนี้ อ่า พอใส่ได้ตามตำแหน่งอย่างนี้เสร็จปั๊บก็กด แผ่นเหล็กแผ่นเนี้ย ลงไปล็อกอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคนะอ่ะครูจะปฏิบัติแล้วนะครับ นะขนาดครูนิ้วเล็กๆมือเล็กๆยังทำลำบากนะครับพื้นที่มันแคบนะครับ แต่ท่านใดบอกว่าทำไมไม่ถอดบางโคลนหลังออกมาเลยนะครับมันทำสะดวกแต่มันต้องรื้อเยอะนะครับขั้นตอนมันจะเยอะขึ้น นะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตใช้ไขควงปากแบนเขี่ยนะครับเขี่ยไอ้แผ่นประกบตัวนี้ ทำไว้ให้ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อท่านใดมีปัญหาอย่างนี้นะครับ เราคิดอยากจะแก้ไขด้วยตัวเองก็ลองทำดูนะครับ อ้าว เดี๋ยวตรงนี้ท่านอาจจะไม่เห็นหรอกนะครับมันอยู่ในซอกแคบๆ ใจเย็นๆนะครับนะฮะ คนทำก็อยากจะให้เสร็จเร็วๆนะครับให้ทันใจท่านผู้ชมนะครับ นะฮะแต่มันก็ทำยากพื้นที่มันจำกัด นี่ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตเดินไปฝั่งนะครับ อ่านะฮะ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้ครูเขี่ยไอตัวแผ่นประกบลงไปเรียบร้อยนะเข้าตำแหน่งนะครับครูก็จะใส่ตัวแผ่นล็อกอ่ะแผ่นล็อกครูวางไว้นี่นะครับ แผ่นล็อกใส่อย่างนี้นะครับให้ไอตัวที่มันเอียงๆอยู่ทางด้านนอกนะครับเดี๋ยวพอเรากดลงไปเนี่ยมันจะได้สนิทกับตัวบังโคลนหลัง ถ้าใส่อย่างนี้ผิดนะครับมันจะไม่สนิท อ่า นะครับดูดูจัดตำแหน่งในเบื้องต้นให้มันตรงก่อนนะครับให้มันตรงนะครับ อ้าว นะ อ่า นะครับเดี๋ยวครูต้องกลับไปฝั่งนู้นใหม่นะครับขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวบางช่วงนิ้วครูอาจจะบางนิดนึงนะครับท่านอาจจะเห็นไม่ชัด อ่านะครับครูก็ใส่ตัวแผ่น แผ่นล็อกเนี่ยนะครับลงไปให้ได้ตำแหน่งคร่าวๆนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตใช้เป็นตัว ที เบอร์สิบนะครับจะไปกดเพราะว่านิ้วเนี่ยมันจะติดตัวจับไฟท้ายนะครับ ตอนเวลาที่เราจะกดไอตัวแผ่นล็อกเนี่ยจะต้องมีเพื่อนเนี่ยคอยกดตัวแม่กุญแจเอาไว้นะครับไม่ให้มันดิ้นหลุดออกไปนะฮะอ่า ครูก็วางไปให้กึ่งกลางพี่ปุ้ยดันไว้นะอ่าครูจะขออนุญาตใช้มือตบลงไปนะครับ อ่าโอเคฮะ พอเราตบลงไปเสร็จปุ๊บขอไฟฉายหน่อย อันนี้ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับคือเราต้องตรวจสอบว่า มันล็อกตรงไหมอ้าวยังไม่ตรงครับยังไม่ตรง พี่ปุ้ยกดไว้ อ่านะครับ
อืมโอเคบันทึก อันนี้ตรง
อ่านิดนึงนะครับเดี๋ยวครูจัด ความสวยงามให้เรียบร้อยนะครับ นะทีนึงนะครับอีกทีนึง ให้เขาเข้าเขี้ยวให้เรียบร้อยครับ อ่ะเรียบร้อยครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน ตัว
กุญแจอยู่ไหน
ลูกนี่นะครับอ่ะครูจะทำการปิดเบาะนะครับ นี่นะดึงไม่ขึ้นแล้วนะครับอ่ะเปิดเบาะครับ ครั้งที่หนึ่งอ่ะครั้งที่สองนะครับ ดึงไม่ขึ้นนะอ้าวดันหลุดเองนะครับ อ่านี่นะฮะอ้าวแสดงรุ่นตัวเบาะเขาคงจะไม่ดีด้วยนะครับอ่านะครับ ดึงไม่ขึ้นนะถ้าไม่ออกแรงอะไรนะครับเปิดเบาะครับอ่า
เด้งเองเลยถึง
อ่าครั้งที่สามนะครับ โอเคนะเปิดเบาะ อ่าก็เป็นนั้นว่านะครับ การเปลี่ยนชุดสวิตช์กุญแจเปิดเบาะนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าคาบูหัวเถิกหรือเวฟ คาบูตัวแรก <laughs> แล้วแต่เราจะเรียกนะครับ ก็จะมีขั้นตอนอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะที่ครูซื้อมาจะเป็นชุดใหญ่อย่างนี้นะครับ นะ จะมีทั้งกุญแจเปิดปิดดับเครื่องล็อกคอ แล้วก็เปิดเบาะนะครับในราคาแค่ ไม่กี่ร้อยนะครับไม่แพง ถ้าท่านพอมีความรู้นะครับมีความกล้าแล้วอยากจะลงมือทำเองก็ ดูคลิปครูแล้วก็ถ้าใช้ยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่นะครับก็ลองไปซื้อมาเปลี่ยนอะไหล่ดูเองนะครับ คลิปนี้ก็คงจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ